หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ้าวสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามารีวิวของเล่นเซอร์ไพรส์กัน น้องบิงครับ น้องบิงมีสไลม์มาใหม่ใช่ไหม วันนี้เราจะทำสไลม์แบบใหม่นะ เป็นสไลม์ผสมสี จากสีสันสดใสอะจะกลายเป็นสไลม์สีใส น้องไบร์ททำได้ไหม
ทำได้
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ อันนี้เป็นของเซอร์ไพรส์ สไลม์อยู่ไหน แทนแทนแทนนี่ ตอนนี้นะครับ เราเจอสไลม์สีชมพูกับสไลม์สีเขียว เนื้อเนียนละเอียด นุ่มนิ่มไม่ติดมือด้วย เราเอาออกมาเลยครับ นี่ดูสิทุกคน
นี่เพื่อน
ไม่ติดมือด้วย วันนี้นะครับพ่อแบงค์มีภารกิจให้น้องๆทำ น้องไบร์ทเนี่ยทำสไลม์สีใส แต่น้องบิง น้องบิงทำสไลม์แบบยากมากๆ นั่นก็คือ น้องบิงจะต้องทำสไลม์ monster น้องไบร์ทครับทำสไลม์ผสมสีให้หน่อย สไลม์ก้อนที่หนึ่ง
แล้วก็ที่หนึ่ง
สีเขียว
เขียว
สไลม์ก้อนที่สอง
สีชมพู
สีชมพู เราจะผสมกันเลยนะ
ผสมเลย
ผสมเลยครับ ครับ เอาครับ จะกลายเป็นสีใสได้หรือเปล่า โห น้องไบร์ทใช้นิ้วในการกดสไลม์นะครับ ยืดไปยืดมาเรื่อยๆนะครับ โห เริ่มใสแล้วว่า ใสไหมหรือว่าจะกลายเป็นสีดำ
ไม่เห็น ไม่หรอก
โห น้องไบร์ทต้องใช้เวลาในการขยำ
อ้าวถ้ามันเอาเยอะๆมันจะไม่ค่อยเป็นอ่ะ
อ๋อ เอาเยอะๆมันไม่ใสเหรอโอ้ยแต่พอยืดออกมามันก็ใสอยู่นะ
ใช่
ใช่ไหมไบร์ท
ใช่
โอเค โอเค แบบนี้ถือว่าผ่านไหม
ผ่านอยู่แหละ
ผ่านอยู่นะ โอเค ส่วนน้องบิง น้องบิงครับ พร้อมจะทำสไลม์ monster ยัง เริ่มเลยครับ
อ้าว
โอ้น้องบิงเริ่มแล้วนะครับ วิธีการทำสไลม์ monster แบบนี้ โหมันจะออกมาเป็นรูป monster หรือเปล่า เรามาเอาใจช่วยน้องบิงหน่อย โอ้โห โอ้โห กด กด หุ้ย เมื่อกี้มีเสียงด้วยบิง โห จิ้ม จิ้ม โห สไลม์ monster สไลม์อันนี้มี มีเม็ดโฟมด้วยนะ ส่วนสไลม์สีใสของน้องไบร์ทก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน โห ใสมาก ดูสิใสมาก
เพื่อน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 หนูมีตัวช่วยมาให้ด้วย
ว่าไงบิง มีตัวช่วยปะไหนไหนดูสิ อ๋อ น้องบิงจะใช้หนอนทำเป็น monster นะครับ โห น้องบิงทำเก่งมาก รู้จักวิธีการเอาหนอนมาเป็น monster ด้วย เราจะใช้หนอนกับสไลม์ผสมกันใช่ไหมครับ ดูซิว่าผสมกันแบบไหน หุ้ยตาออกมาแล้ว หุ้ยเราได้ตาแล้วนะครับ น้องบิงเลือกใช้ตา เฮ้ยทุกคน ได้อะได้อะสไลม์บิงกลายเป็นสไลม์มีชีวิตไปแล้ว เหมือน monster เลยค่ะ บิง บิงทำได้ครับทุกคน ใส่อันนี้ด้วยเหรอ น้องบิง สไลม์น้องบิงมีลูกกระตาแล้ว โอเคโอเค น้องไบร์ทก็ทำเสร็จนะ สไลม์สีใส น้องบิงก็ทำเสร็จแล้วสไลม์ลูกกระตา พ่อแบงค์มีของเซอร์ไพรส์ด้วย งั้นเดี๋ยวพ่อแบงค์จะให้เด็กๆเปิดผ้าเซอร์ไพรส์เลยนะ เอามือจับผ้าไว้ หนึ่ง สอง สาม
ว้าว
ว้าวทุกคน
เบบี้คิตตัน
เราเจอ Baby Kitten
อ๋อมันใหญ่อะแล้วใหญ่มาก
ฮะ น้องบิงคิดอะไรอยู่ น้องบิงจะเอา Baby Kitten วางไว้ที่สลามของเรา ตกแต่งสลามได้เลยอะ โอ้นี่ครับ Baby Kitten เยอะมากๆถ้าใส่แล้วอะจะกลายเป็นสลามแบบ
ไม่อยู่หรอก
แบบมีเม็ดๆเหรออุ้ยมันออกมา
มันไม่ติดกันหรอก
มันติดกันไหม Baby Kitten กับสลามมันผสมกันไม่ได้เหรอ
มันไม่ติด ไม่ได้
อืมน้องไบร์ทจะแกะ Baby Kitten ออกจากสลามเหรอ
ใช่ มันแกะออกหมดแล้ว
โอเคครับทุกคนต่อไปพ่อแบงค์จะให้พี่ไบร์ททำสลาม monster ดู นี่นี่นี่เป็นสลามสัตว์ประหลาดนะ ดูซิว่าจะน่ากลัวไหม โหพี่ไบร์ททำหางก่อนเลยอันดับหนึ่ง โอ้หางออกมาแล้วครับโอ้หางยาวสลามพี่ไบร์ทหางยาวมากโอเคโอเคเรามาดูอันนี้อะไรครับเนี่ย
เออมือ
มือมันเหรอโอ้มีกี่มืออ่ะ
สี่
สี่ขาใช่ไหมสี่มือสี่ขาโอ้โห นี่อุ้ยเหมือนเลยอะ เหมือนสลาม monster ของจริงเหมือนสัตว์ประหลาดเลยแต่ถ้าจะให้เหมือนอ่ะเราต้องใส่อะไร
สายตา
ใส่ลูกตานะครับเราจะใส่ลูกตาแล้ว นี่อุ้ยเหมือนเลยอะสลามอันนี้กำลังมองพวกเราอยู่ทุกคนดูสิ โอ้ สลามร้ายกาจมากสลามน่ากลัวมาก
โอเคนะเดี๋ยววันนี้มันจะทำสลาเป็นรูปคนนะว้าว
อ่าเรามาดูกัน ใช้สลามสีชมพูนะครับมาปั้นปั้นปั้น ปั้นให้เป็นวงกลมๆนี่ก้อนที่หนึ่งอาจจะเป็นส่วนหัวนะเพื่อนๆดูซิว่าน้องไบร์ทจะทำเป็นรูปคนได้แบบไหนนี่ส่วนที่สองน้องไบร์ทก็ปั้นอีกแล้ว
ไม่จะเอาเยอะน้อยๆหน่อย
ใช่นี่นะครับส่วนหัวหุยส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนคอนะดูสิทุกคนน้องไบร์ทเริ่มทำได้แล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ไม่ว่าเป็น
ไบร์ทวาดคนเป็นไหมไบร์ทวาดเป็นแล้วนี่โอ้อันนี้เหมือนเป็นคอสองอันเลยอะ
เป็น
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไบร์ทจะทำส่วนไหนต่อหุยแขนแขน น้องไบร์ททำแขนแล้วมีแขนแล้วสลามของเราเหมือนจะเป็นรูปคนขึ้นมาแล้วเดี๋ยวพ่อไปดูใกล้ๆเลยนะนี่ตอนนี้สลามรูปคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ใบจะเอายาวๆหน่อย
เอายาวเลยใช่ไหม
ถ้ามันไม่พอก็เอาใช้สีอื่นก็ได้
โอเคได้เลยโอ้ใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้แขนแขนเสร็จแล้วหนึ่งข้าง
โห
โอ้เสร็จแล้วครับสลามรูปคนของน้องไบร์ทพอมีลูกกระตาแล้วก็กลายเป็นคนเลยเสร็จแล้วครับทุกคนสลามรูปคนไม่มีแขนนะครับ
เปิด
<laughs> โอเคสนุกไหมเด็กๆงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง
สนุก
บริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบาย